ทำนายความฝัน ฝันเห็นสาวสวยแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลทำนายดวงนะคะว่าฝันเห็นสาวสวยผู้หญิงรูปงามแปลว่าอะไร ได้ไพ่ Storyteller Justice The Dreamer กระจก เลขนำโชค เลขนำโชค หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สี่ หก ค่ะ เลขนำโชค หนึ่ง สี่ หก ฝันว่าได้พูดคุยกับผู้หญิงสวย เป็นความฝันดีในเรื่องความรัก แต่ไม่ดีในเรื่องหนี้สิน ฝันว่าได้คุยกับผู้หญิงสวย แปลว่าคุณจะมีปัญหาทางด้านคดีความ จะถูกทวงหนี้ คุณจะมีปัญหาทางด้านคดีความ อาจจะได้หมายศาล จดหมายทวงหนี้ อาจจะได้รับจดหมายทวงหนี้บัตรเครดิต คุณจะสมหวังในความรัก มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ จะได้เจอคนรักที่จริงใจ ฝันเห็นสาวสวยเป็นความฝันที่ดี ตรงที่ว่าจะสมหวังในความรัก จะสมหวังในความรัก มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ จะได้เจอคนรักที่จริงใจ สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่าย มีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ มีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ จะมีภัยทางด้านคดีความ จะเจอทั้งด้านดี จะเจอทั้งนกดีนกเลว หมายความว่าจะเจอทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องเลวเข้ามา คุณเป็นคนพูดเก่งค่ะ อันนี้เป็นไพ่นักเล่านิทาน คุณเป็นคนพูดเก่ง คุณเป็นคนคุยเก่ง นะ คุณเป็นคนพูดเก่ง คุณเป็นคนคุยเก่ง อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโดนทวงหนี้ ได้รับจดหมายทวงหนี้ หรืออาจจะไปขอกู้หนี้ มันแปลได้สองอย่างก็คือ หนึ่ง โดนทวงหนี้ สอง ยื่น อ่า ไปยื่นเอกสาร ไปยื่นเอกสารขอกู้เงินกับทางธนาคาร เลขนำโชค หนึ่ง สี่ หก ค่ะ